ทางเดินไปถ้ำผานางคอยครับเนี่ยครับ อันนี้อยู่บนที่สูงหน้าผาแล้วนะครับเนี่ยครับกำลังเดินขึ้นมาครับ เรามาชมความสวยงามของธรรมชาติครับ มาชมความสวยงามของธรรมชาติ จะไปดู ถ้ำผานางคอยครับว่าสวยงามแค่ไหน นะครับ เป็นเส้นทางเดินธรรมชาติครับ เอามาให้พี่น้องได้ชมกันเห็นไหมครับ โอ้สวยงามโขดหินนะครับ ไปตามโขดหินตามหน้าผาครับผม มาผจญภัย มาชมความสวยงามด้วยกัน ไม่สูงมาก เอาธรรมชาติธรรมชาติมาฝากพี่น้อง ให้ได้ชมด้วยกันครับผม เดี๋ยวถึงภายในถ้ำแล้ว ผมจะเอาบรรยากาศภายในถ้ำมาให้พี่น้องได้ชม แต่ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปสู่ ถ้ำผานางคอยครับผม เห็นไหมครับพี่น้อง เหนื่อยเหมือนกันครับ นะครับ เหนื่อยเหมือนกันไม่สูงแต่ก็เหนื่อย นะครับผม เป็นโขดหินเป็นก้อนหินใหญ่ เอามาฝากพี่น้องได้ชมด้วยกัน ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามและรับชมนะครับ ผมเอาความสวยงาม ของ ผานางคอยถ้ำนางคอยไปพี่น้องชม ชมวิวด้วยครับ ชมวิว วิวภายนอก สวยงามที่โน่นคือข้างล่างครับผม ภูเขาล้วน เรามาจากข้างล่างที่โน่นครับผม ขอบคุณครับผม ที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้กันสวัสดีมีความสุขทุกคนครับ